สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ เช้าของวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วนะคะ เอฟ ซี ตรงกับวันศุกร์ของมื้อนี้นะคะ เอฟ ซี อ่าแม่เพ็ญกามาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ เพื่อที่จะมีแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆของสี่เซียนนะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องเด้อค่ะเนาะคลิปนี้แม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทางของสี่เซียนแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นแนวทางฮานอยของสี่เซียนกันต่อนะคะ เอฟ ซี ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ ยอดไลค์ยอดแชร์ช่วงนี้ลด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 ถอยถอยไปหลายเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ ฝาก เอฟ ซี ด้วย แม่เพ็ญกะทำคือเก่านั่นล่ะเนาะเฮ็ดคลิปคือเก่าล่ะแต่ว่าคนหายไปเบิดจักหายไปไสเพิ่นว่าเป็นนำแม่เพ็ญลงคลิปช้าบ่แม่เพ็ญก็พยายามจะลงแต่เช้าให้อยู่เนาะแต่ว่าบางมื้อแม่เพ็ญก็ตื่นมาเฮ็ดงานบ้านแล้วก็ดูแลคำแพงเตรียมชุดเตรียมหยังให้ไปโรงเรียนเนาะเตรียมกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้าจั่งซี้นะมันก็เลยสายสั่วสิไปส่งสั่วสิปลุกคนลุกปลุกคำแพงลุกก็ปลุกยากยากค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญบ่อยากจะเว้าเลยบ่อยากจะพากย์เลย แต่ละมื้อนั้นตายังบ่มื่นค่ะ ถอดเสื้อถอดผ้าให้ <laughs> อุ้มไปใส่กะละมังอยู่ในอยู่อ่างน้ำอยู่ในห้องน้ำเลยแม่เพ็ญเฮ็ด <laughs> บ่ปลุกยากสิแปดโมงพยายามปลุกเอาแปดโมงซะคันบ่อยากให้ตื่นเช้าหลายก็ยังบ่อยากลุกอยู่ค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญก็บ่รู้จักสิว่าเนาะสั่วสิแต่งตัวให้แล้วก็แปดโมงครึ่งเกือบเก้าโมงไปส่งโรงเรียนแต่ละมื้อกลับมาก็จั่งสิมาเฮ็ดงานเฮ็ดคลิปเนาะก็หลายๆอย่างจั่งซั้นล่ะเนาะตามประสาแม่บ้านแม่เรือนนี่ล่ะ เอฟ ซี เอ้ยให้โอกาสให้นั่นแม่เพ็ญแหน่เนาะขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์จ้าเนาะเอาวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ มาแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่สองเนาะวันพุธที่ผ่านมาค่ะ เลขหกตัวออกที่ห้าเก้าศูนย์สี่แปดเก้าแล้วก็เก้าศูนย์สี่แปดเก้า สี่ตัวศูนย์สี่แปดเก้า สามตัวบนสี่แปดเก้า สองตัวบนแปดเก้า สองตัวล่างก็คือศูนย์สี่นะคะ เอฟ ซี งวดที่แล้วค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ เจ้าแรกงวดที่แล้วของเซียนอุดรเนาะเซียนอุดรให้วิ่งลูดสองกับสามตัววิ่งตัวลูดเน้น อ่า ตัววิ่งตัวลูดกับบอเขาเนาะค่ะจับคู่ก็บอเขานะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ของเซียนอุดรก็หลุดแล้วเนาะค่ะวิ่งลูดก็หลุดค่ะ ส่วนของเซียนโคราชหนึ่งกับสองหลุดนะคะ เอฟ ซี บอเขาค่ะช่วงนี้จักเป็นหยังเนาะสามสี่เซียนนี่หลุดบ่อยขนาดเลยเขาด้ามงวดไปเป็นสี่หางวดเนาะจักสิเฮ็ดจังใดล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรมาให้ก็จักสิจังใดเพิ่นก็ว่าเนาะ ตามจังซี่ละเอาของเซียนเชียงใหม่ ศูนย์กับเก้ามาทั้งสองตัวนะคะของเซียนเชียงใหม่ถือว่าเข้านะคะ เอฟ ซี ศูนย์เสียดายบ่มีศูนย์สี่เนาะ นี่ค่ะเก้าแปดเลขออกแปดเก้าแม่นบ่นี่ค่ะ เอฟ ซี เข้าอยู่เนาะของเซียนเชียงใหม่เข้าอยู่ค่ะ เก้าแปดหรือว่าแปดเก้าบนนะคะ เอฟ ซี ส่วนศูนย์ก็มาล่างเนาะศูนย์สี่ไม่มีของเซียนเชียงใหม่เข้าทั้งสองตัวนะคะ ส่วนของพี่พหัสให้หนึ่งกับศูนย์ วิ่งลูดมาตัวรองก็คือศูนย์เนาะ แต่จับคู่ให้บ่เข้าชุดเลขวินก็บ่เข้านะคะ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าชุดเลขวินของพี่พหัสมีอยู่ได้เนาะแปดเก้านี่ค่ะ เอฟ ซี เนาะ แปดเก้ามีอยู่นะชุดเลขวินค่ะ แต่จับคู่บ่เข้านะคะ เอฟ ซี อ่ะได้ผลงานงวดวันที่สองผ่านมาแล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาของวันที่สี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดของ เซียนเชียงใหม่กันเลยจ้าวันนี้เซียนเชียงใหม่ก็ให้วิ่งลูดที่แปดกับเก้าเนาะเน้นให้ที่แปดรองเก้านะคะ จับคู่ให้แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหกนะคะเน้นที่แปดหนึ่ง แปดสาม แล้วก็แปดหกค่ะของเซียนเชียงใหม่นะคะ งวดที่แล้วของเซียนเชียงใหม่ก็ทำผลงานออกมาได้ บนนะคะเก้าแปดออกตัวกลับนะคะเลขออกแปดเก้านะคะ ส่วนวิ่งลูดก็เข้าทั้งสองตัวทั้งบนและล่างศูนย์มาล่างเก้ามาบนนะคะ เอฟ ซี ของเซียนเชียงใหม่งวดนี้ให้วิ่งลูดเน้นแปดรองเก้าจับคู่ชุดเน้นแปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แล้วก็ ชุดรองเก้าหนึ่ง เก้าสาม แล้วก็เก้าหกนะคะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ได้แล้ว ต่อของเซียนโคราชนะคะ เซียนโคราชให้วิ่งลูดที่สี่กับศูนย์ ตัววิ่งตัวลูดเน้นสี่รองศูนย์นะคะ จับคู่สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ชุดเน้นสี่แปด สี่เก้า และสี่เจ็ดค่ะ ของเซียนโคราชนะคะ งวดวันที่สองที่ผ่านมาวันพุธที่ผ่านมาเนาะของเซียนโคราชให้หนึ่งกับสองบอมานะคะลุดค่ะบอเข่าเนาะ ส่วนงวดที่งวดนี้งวดวันที่สี่วันนี้เนาะให้วิ่งลูดที่สี่ เน้นสี่รองศูนย์นะคะ จับคู่ชุดเน้นสี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ดชุดรองศูนย์แปด ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะของเซียนโคราชนะคะ เอฟ ซี ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาแนวทางลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาของสองเซียนเนาะระหว่างของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชนะคะแคปหน้าจอเอาค่ะวันนี้แม่เพนก็ขอให้ปังๆทั้งบนทั้งล่างเด้อเนาะค่ะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมีกำลังใจมากดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนแน่เนาะตัวเลขบ่เข้า เอฟ ซี ก็ลอยหลอหนีไปปะแม่เพนหมดแล้ว เนาะ อ่ะ ไปต่อค่ะ เอฟ ซี ถ้าต่อที่ของเซียนอุดร วันนี้ เซียนอุดรให้มาวิ่งลูดที่เก้ากับศูนย์จับคู่เก้าหนึ่งเอ่อตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองศูนย์นะคะจับคู่เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ชุดสองตัวเน้นที่เก้าสี่ส่วนชุดสามตัวเน้นให้ศูนย์เก้าสี่เม็ดเดียวนะคะของเซียนอุดรค่ะ ส่วนงวดวันที่สองวันพุธที่ผ่านมาให้สองกับสามลุดบอมานะคะบอมีจักตัวสามไปอยู่ทางหน้าเนาะค่ะ สามไปอยู่ข้างหน้าเลขหกตัวนะคะ ส่วนงวดนี้ให้เน้นเก้ารองศูนย์จับคู่ให้เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่เน้นที่เก้าสี่เม็ดเดียวเนาะชุดสามตัวงวดนี้ศูนย์เก้าสี่จะมาบ้องวดนี้เนาะ ขอให้มาแตกสามตัวตรงๆเด้อศูนย์เก้าสี่คืองามแท้เนาะ อ่ะ ได้แล้วของเซียนอุดรไปต่อที่ของพี่พหัสค่ะว้าวงวดนี้คือบ่มีเลขวิ่นให้เนาะบาทนี้ งวดนี้ ให้วิ่งลูดหนึ่งตัวเดียวจับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เน้นที่หนึ่งแปดเม็ดเดียวเนาะชุดสามตัวบน เก้าหนึ่งแปดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆของพหัส channel วิ่งลูดบนล่างหนึ่งตัวเดียวเนาะ จับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้าเน้นหนึ่งแปดเม็ดเดียวชุดสามตัวบนเก้าหนึ่งแปดเม็ดเดียวนะคะ ส่วนงวดที่แล้วให้หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์มาอยู่แต่ว่าจับคู่บอเขานะคะเลขวิ่นมาอยู่เนาะแปดเก้านี่ค่ะมาบนค่ะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของสองเซียนนะคะระหว่างเซียนอุดรและพหัส channel วันที่สี่เนาะลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆวันนี้กันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะ วันนี้แตกบนแตกล่างแตกสามตัวตรงๆจ้าขอให้โชคหมานเฮงเฮงปังปังเด้อเด้อเนาะปู่เอ้ยย่าเอ้ย ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ถูกกันทั่วหน้าเด้ค่ะ เอาคลิปนี้แม่เพ่นก็ได้ ลาวคักๆมาฝากแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปไปตามฮานอยแม่นๆทั้งสี่เซียนกันเลยนะคะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปด้วยนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ